เฟิร์นเนี่ยจะจริงใจมากกว่าเพื่อนของคุณอีก แบบเพื่อนของคุณอาจจะบอกว่าทำเลยทำเลย แต่คุณเชื่อไหมคะว่าทำเลยทำเลยโดยที่คุณไม่คิดอะคุณจะต้องเสียเงินไปเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเฟิร์นจะมาพูดถึงเรื่องซูชินะ ใครที่กำลังคิดจะทำธุรกิจซูชิหรือว่าขายทาโกะอะมาฟังเฟิร์นก่อน เฟิร์นเริ่มต้นธุรกิจเนี้ยได้ยังไง ก็เพราะว่าตอนแรกเฟิร์นไม่คิดว่าจะต้องขายซูชิหรือทาโกะเนี่ยเป็นอาชีพหลัก เฟิร์นคิดว่าเฟิร์นจะขายส้มตำเป็นหลัก แล้วก็เอาซูชิกับทาโกะเนี่ยมาเป็นรายได้เสริม โดยที่จะจ้างลูกน้องมาขายมาปั้นอะไรอย่างนี้ แล้วตัวเองทำส้มตำ แต่ว่าในเมื่อมันมีประสบปัญหาเงี้ย ส้มตำประสบปัญหาก็เลยเออได้มาขายซูชิกับทาโกะเต็มตัว เนี่ยมันเริ่มต้นผิดนะ เพราะว่าเฟิร์นอะไม่ชอบทานซูชิ แล้วก็ไม่อินกับอาหารญี่ปุ่น ก็คือเฟิร์นไม่ได้เริ่มมาจากความรัก แต่ว่าด้วยตอนนั้นน่ะซูชิเนี่ยมันเป็นเทรนด์แต่ว่ามันที่เฟิร์นเปิดร้านเนี่ยมันยังไม่ถึงกับในช่วงจังหวะที่ peak นะ เฟิร์นก็คือมาเริ่มต้นที่แบบมันกำลังจะแบบเป็นเทรนด์ละ เฟิร์นเริ่มต้นก็คือไปเรียนที่นครปฐมใช่ไหมได้สูตรมา เฟิร์นก็เลยเอามาลงมือทำเลย อ่ะแล้วมันก็เพราะมันเหมือนแบบว่าเราไปรวบรัดสูตรมาแล้วเราก็ได้อันนี้มาแล้วก็เลยเอาสูตรนี้มาขาย เออแล้วผลตอบรับอะมันก็ดี มันก็ดีในระยะแรก แต่แบบมันไม่ได้แบบ peak มาก มันก็คือขายได้ ขาย ขายได้ ขายหมดอะไรอย่างเงี้ย แต่ถามว่าได้กำไรเป็นกอบเป็นกำไหม ไม่นะทุกคน เพราะว่าหนึ่งวัตถุดิบซูชิน่ะ มันแพงนะ ทั้งอุปกรณ์ ทั้งปลาแซลมอน ทั้งวัตถุดิบต่างๆ มันแพง มันเก็บรักษายาก มันคือมันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนมากๆ ใครจะทำธุรกิจซูชิเนี่ย จะต้องมีความสดใหม่สะอาด คือมันเยอะมากกว่าส้มตำเยอะ คือเราต้องแบบทนุถนอมมันอะแบบปลาแซลมอนเนี่ย คือเหมือนจะเป็นลูกรักเฟิร์นเลยนะ คือเฟิร์นไม่ให้เท่ทำเลย เฟิร์นเป็นคนทำคนเดียว เพราะว่ามันละเอียดอ่อน ความเย็นมันต้องถึงลูกค้ากินต้องไม่เหม็นคาว เนื้อปลาต้องแบบว่าสีส้ม คุณเข้าใจไหมว่าเราอะขายซูชิชิ้นละห้าบาทสิบบาทเนี้ย กลุ่มลูกค้าเราอะก็คือเด็กน้อยและวัยรุ่นเนี่ยจะไม่ค่อยกินแล้ว ไปแบบเป็นอีกเกรดหนึ่งที่ชิ้นละสิบบาทยี่สิบสามสิบละ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่มผู้ปกครองที่จะซื้อไปให้ลูกหลาน อันเนี้ยกลุ่มนี้เขาก็จะซื้อมากหน่อย แต่ถามว่ากลุ่มที่จะมาซื้อของเราบ่อยๆ ก็คือกลุ่มนักเรียนที่เขาแบบไม่ได้มีกำลังซื้อมาก อันนี้นะสำคัญนะทุกคน เราแบบเราต้องมีกลุ่มลูกค้าเฉพาะ เราไม่ได้ขายทุกคนนะ เฟิร์นมีกลุ่มลูกค้าหลักก็คือเด็กน้อย เด็กนักเรียนใช่ไหม เขามีกำลังซื้อไม่มาก แล้วถ้าเขาปิดเทอมไปล่ะ เฟิร์นก็ต้องมานั่งลุ้นกันว่าในช่วงปิดเทอมอะเฟิร์นจะขายของหมดไหม จะมีเด็กน้อยมาซื้อไหม จะมีเด็กน้อยพาผู้ปกครองมาซื้อไหม นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องคิดนะคะว่าเราขายใคร มันจะไม่เหมือนส้มตำแล้วนะ ส้มตำเนี่ยขายได้ ผู้ใหญ่แล้วก็วัยรุ่นหน่อยๆ แล้วก็วัยทำงาน วัยทำงานนี่คือตอนเที่ยงเนี่ยคนจะเต็มร้านเลยนะส้มตำ แต่ว่าในทางกลับกันก็คือไม่ใช่ซูชิอาจจะขายได้ช่วงเย็นช่วงที่นักเรียนเลิกเรียนกันอันนั้นน่ะ ก็คือก่อนหน้านั้นน่ะก็จะมีแบบเบาบาง แล้วพอในช่วงหลังเลิกเรียนเนี่ยคนก็จะลุมและ คือณช่วงนั้นน่ะคือเราจะไม่ได้ปั้นซูชิและเราจะได้แค่ขายซูชิอย่างเดียว หลังช่วงเวลาห้าโมงเย็นเป็นต้นไปอ่ะคือเราต้องมานั่งเก็บขายของเหลือจากที่มันเหลือแล้ว เพราะว่ามันปั้นไม่ได้อะไรเงี้ย ถ้าปั้นเยอะอ่ะก็คือจะไม่มีลูกค้ามาซื้อและ อันนี้เป็นสิ่งที่จะต้องจัดการนะเรื่องเวลา แล้วทำไมถึงจะต้องขายทาโกะถึงแนะนำให้ขายทาโกะคู่กับซูชิ ก็เพราะว่า บางกลุ่มอ่ะ ไม่ได้ทานซูชิ แต่สามารถมาร้านของเราได้ เพราะว่ากินทาโกะของทอดอะไรเงี้ยมันกินง่ายไงสำหรับคนไทย แต่ว่าถ้าถามว่าขายทาโกะอย่างเดียวเลยไหม ก็ ก็ได้นะ ถ้าคุณไปขายตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ย คือเฟิร์นอะเคยไปขายทาโกะที่อัมพวาด้วย คือเฟิร์นขายนักท่องเที่ยว แล้วทาโกะมันเป็นสิ่งที่ทำใหม่ใช่ไหม เฟิร์นทำใหม่ตลอดเวลาเลยนะ เฟิร์นไม่ได้ว่าแบบปั้นปั้นปั้นไปเป็นลูกแล้วแบบค่อยเอามาขายไม่ใช่ เฟิร์นแบบทำใหม่ทำใหม่ แล้วแบบว่าคนจีนนะคนจีนที่มาเที่ยวตลาดอัมพวาอย่างเงี้ยเขาก็ชอบ เขาก็แบบชอบความสดใหม่ เขาก็ให้เขารอ เออ บอกว่าแบบรอแป๊บนึงนะ เขาก็รอได้ เขา เขาอยากกินของใหม่ เออ แป๊บเดียวเฟิร์นก็ขายหมด เฟิร์นแบบขาย เฟิร์นขายดีอะที่ตลาดน้ำ แต่ว่ามันเหนื่อยไง แบบว่าเฟิร์นขายหน้าร้านที่ตลาดแม่กลองเนี่ย จันทร์ถึงเสาร์ เฟิร์นขายจันทร์ถึงเสาร์แล้วนะ วันอาทิตย์เฟิร์นต้องวิ่งไปซื้อของที่ราชบุรี ราชลีเนี่ยแหละ เพื่อไปซื้อวัตถุดิบที่แมคโคร ซื้อวัตถุดิบส่งของพวกไข่กุ้งอะไรอย่างเงี้ยที่ราชลี แล้วก็บรรจุภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์น่ะไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะทุกคน มันสำคัญ แล้วว่าที่แม่กลองเนี่ยมันแพง เฟิร์นว่ากล่องอะไรเงี้ยโหราคาสูงมากเลย กล่องใบหนึ่งที่ทุกคนคิดว่ามันเป็นกล่องพลาสติกธรรมดา เหมือนกล่องเค้กธรรมดาใช่ไหมที่ใส่ซูชิอ่ะ มันจะถูก มันไม่ใช่นะ บางอันอ่ะ อันเล็กๆอ่ะยังตกอันละบาทกว่าเลย ถ้าใหญ่หน่อยก็สามบาทกว่า คิดดูทุกคน กำไรซูชิอ่ะ ถ้าชิ้นละห้าบาทอ่ะจะได้กำไรไม่เกิน สองบาท ส่วนชิ้นใหญ่อ่ะจะได้แบบอย่างมากเลยนะ ได้สามบาทสี่บาท ทุกคนคิดดู เฟิร์นขายของที่แบบว่ามันได้กำไรน้อยมาก แล้วทุกคนคิดดูว่าเฟิร์นจะได้กำไรเยอะไหม ถ้ามันขายไม่หมด ถ้าซูชิขายไม่หมดอ่ะ มันเก็บไม่ได้นะทุกคน คุณคิดดูว่ามันเก็บไม่ได้แล้วมันทำยังไง เฟิร์นทิ้งไง แล้วแบบช่วงโควิดอ่ะ มันก็ขายไม่หมดเลย ทุกคนคิดดูมันขายไม่หมดเลย เฟิร์นก็เอาใส่กล่องเล็กๆนะ แล้วเอาไปฝากที่ร้านชำหน้าปากซอยให้เขาแบบช่วยแจกอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า เพราะว่าเราก็ขายไม่ได้ แล้วตอนช่วงโควิดอ่ะ คือก็ไม่มีใครอยากกินของดิบอะไรละ ปลาเปออะไรเงี้ยก็ไม่มีใครอยากกิน เพราะว่าตอนนั้นก็มีข่าวว่า โควิดมากับปลาแซลมอนใช่ไหม นั่นแหละมันเลยทำให้มัน drop drop ไปตั้งแต่ต้นปี ที่แบบเริ่มมีข่าวโควิดใหม่ๆ แล้วก็มา drop จริงๆที่เขาล็อกดาวน์กันไม่ให้ใครออกจากบ้าน เชื่อไหมคุณ หน้าร้านเฟิร์นเงียบมากเลย แบบพยายามไปส่งแบบ Delivery อะไรเงี้ย มันมันก็ไม่มีผลหรอก เพราะว่า มันเป็นกลุ่มอาหารที่แบบว่า ถ้าช่วงนี้ไม่ทานได้ก็อย่าเพิ่งทานเลยอะไรเงี้ย เออ แล้วว่า ซูชิอะเฟิร์นไม่ได้ถึงกับว่าเจ๊งขายไม่ได้นะ แค่เฟิร์นปรับตัวไปก่อนว่า ถ้าฉันยังขายอยู่อะฉันไม่รอดแน่ เฟิร์นก็ไม่ยอมไม่ยอมแบบตายก่อนแน่นอน เฟิร์นก็เลยเออ งั้นเราพอแค่นี้ก่อนเนาะ เออ แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือทำเลนะ เฟิร์นอะไปเลือกทำเลอยู่ใกล้สถานศึกษาแบบพวกโรงเรียนไง ตรงนั้นจะมีโรงเรียนแบบสองโรงเรียนแล้วมันมันในตลาดด้วยใช่ไหม แต่ว่าตรงนั้นอะมันไม่มีที่จอดรถ แล้วมันอยู่ในซอย มันเข้าถึงยาก อับอะ สถานที่อับหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ได้ทำที่บ้านเหมือนส้มตำแล้วไง ส้มตำเราไม่มีต้นทุนค่าที่ใช่ไหม เราไม่มีค่าเช่า แต่เนี้ยคือเรามีค่าเช่าและ เรามีค่าจอดรถที่ขับรถไปขายแล้ว อ่ะ เนี่ยทั้งค่าเช่าทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าที่จอดเชื่อมาทุกคนตกเดือนละหมื่นนะ ถึงค่าเช่าจะแบบแค่ราคาไม่กี่บาทอะ แต่พอรวมทุกอย่างแล้วอะคือตกเดือนเดือนละหมื่น แล้วคิดดูเราเอากำไรจาก ชิ้นละไม่กี่บาท ถ้าขายไม่หมดก็คือเราไม่ได้กำไรสักบาทแถมขาดทุนด้วยซ้ำ เพราะยังไงมันขายไม่หมดอยู่แล้ว มันแบบน้อยมากอะที่จะขายหมดแบบ จะมีคนเดินมาเหมาเราสักทีนึงอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าทำซูชิเหนื่อยไหม คุณเหนื่อยมากนะ เหนื่อยแบบเหนื่อยมากกว่าส้มตำอีก เพราะว่าเราทำกันเอง เราไม่ได้จ้างใครเลย อันเนี้ยคือไม่ได้จ้างใครเลย เด็กส่งเด็กเสิร์ฟไม่มี เราทำกันกันเองกับเทศสองคน แล้วเราตื่นตั้งแต่ตีห้า ตีห้าเราแล่ปลา เราทำไข่หวาน เราทำทาโกะไปขาย เราต้องมาปั้นทีละชิ้น ทีละชิ้น ทีละชิ้น แล้วพอปั้นเสร็จเราต้องมาแต่งหน้า แต่งหน้าเสร็จ เราก็ต้องแบบมาใส่ถาดให้มันสวย เสร็จ แล้วเราก็เอาจากถาดนั้นอะเตรียมตัวที่จะขึ้นรถไปขายที่ตลาด พอเราไปที่ตลาดปุ๊บ เราก็ต้องยกของลงไปในร้านเราอีก แล้วพอลงยกของลงไปในร้านเรา จัดร้านอีกจ้า ทุกคนคิดดูมันโคตรเหนื่อยเลย จัดร้านไม่พอ เรารีบ เรารีบทำทุก process เลยนะ ทุกกระบวนการของทั้งกระบวนการของเราอะเออ พอจัดร้านใช่ไหม เรารีบทำของขายอีก แล้วพอรีบทำของขายปุ๊บ หน้าร้านเราเออ มีพอแล้ว ถึงเวลานั้นน่ะ ลูกค้าก็จะมาลุมซื้อเราแล้ว พอลุมซื้อเราปุ๊บ มันก็จะมี ช่วงจังหวะแบบคลายๆ ก็คือหลังห้าโมงหกโมงเย็นเป็นต้นไปเงี้ย เราก็เริ่มเก็บของล้างจาน ปิดร้านทุ่มนึง ก็ล้างของเก็บของ แล้วก็ สองทุ่มกลับบ้านปุ๊บ ไม่ใช่ว่าเราได้พักนะ เราก็ต้องมานั่งเก็บของที่เราได้ทำแบบรกไว้ คิดดูสามทุ่มอ่ะ แล้วก็ได้กินข้าวเย็น กินข้าวเย็นตอนสามทุ่มสี่ทุ่ม แล้วคิดดูเฟิร์นนอนอะ กี่ทุ่ม <laughs> แล้วเฟิร์นก็ตื่นตีห้า เนี่ยมันเป็นวัฏจักร เพราะฉะนั้นน่ะ ทำอะไรอะเฟิร์นว่ามันต้องคิดให้รอบคอบ ธุรกิจเนี้ยมันได้กำไร แต่ว่ากำไรของเราอะจะขึ้นอยู่กับ สินค้าแต่ละชิ้น เข้าใจไหมมันเป็นกำไรรายชิ้น เราขายเยอะ เราก็ได้กำไรเยอะ เราขายน้อย เราก็ได้กำไรน้อย ก็เหมือนกันกับการไปซื้อวัตถุดิบซูชิอะ ยิ่งซื้อเยอะเขาก็ให้ราคาส่ง ซื้อน้อยเขาก็ให้ราคาปลีก แล้วเราอะ ก็ขายซูชิชิ้นละห้าบาทเองอะ แล้วซูชิชิ้นละห้าบาทอะ มันมีคนแข่งกันขายเยอะมาก ถ้าเราไม่ดึงดูดด้วยหน้า เราไม่ดึงดูดด้วยรสชาติ เราไม่ดึงดูดด้วยปริมาณ เราสู้เขาไม่ได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าจะแข่งในธุรกิจที่แบบคน คนต้องการขายเยอะแล้วอะ คือคุณต้องหาความโดดเด่น คุณต้องแบบมีอะไรที่เหนือกว่า คุณต้องงัดขึ้นมาให้หมด แต่ว่ามันไม่ใช่การทำร้ายตัวเองนะ ไม่ใช่ทำร้ายแบบว่า ชิ้นละห้าบาท เอา เอากำไรแค่ชิ้นละบาท แล้วคิดดูวันหนึ่งคุณขายได้กี่ชิ้น แล้ว มันจะพอกับที่คุณยอมเหนื่อยขนาดนี้ไหม อ่ะ ต้องคิดดีๆนะ ถ้ามีอะไรแบบปรึกษาอย่างเงี้ย ถามเฟิร์นได้เลย เฟิร์นแบบพร้อมยินดีที่จะให้คำตอบ มันไม่มีใครบอกคุณหรอกเรื่องตรงเนี้ย เฟิร์นเอามาบอกเอามาประสบการณ์น่ะ หนึ่งปีสองเดือนที่เฟิร์นทำมาเนี่ย มาบอกคุณเลย เพราะฉะนั้นนะอยากให้ติดตามเฟิร์นไว้ เฟิร์นไม่ได้แบบพูดไปมั่วพูดไปเรื่อย ไม่ได้ต้องการเป็นโค้ชไลฟ์ให้กับใคร เพราะว่า ไม่ต้องการสอนใคร แต่ต้องการที่แบบว่า เอ้ย ฉันเจออย่างนี้มานะ ฉันบอกคุณ เผลอๆเนี่ย เฟิร์นเนี่ยจะจริงใจมากกว่าเพื่อนของคุณอีก แบบเพื่อนของคุณอาจจะบอกว่าทำเลยทำเลย แต่คุณเชื่อไหมคะว่าทำเลยทำเลย โดยที่คุณไม่คิดอะคุณจะต้องเสียเงินไปเท่าไหร่ โอเคไหมคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ